โอเค ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม World of Tanks Blitz กันเหมือนเดิม วันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวรถถังที่มีชื่อว่า E 50 M นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นแล้วก็มารีวิวสายนี้กันนะครับ หลังจากที่ผมเพิ่งรีวิว Jagdpanzer E 100ไป และนี่คือ ID ของเพื่อน ID ของต้มนะครับ ไม่ใช่ ID ผมแต่อย่างใดนะครับ แต่ผมจะก็มาอัดให้ตาม request นะครับ โอเคเรามาดูที่สายกันเลยดีกว่านะ สำหรับสายนี้ก็เป็นสายที่ผมเคยพูดไว้ใน Leopard 1นะ ซึ่ง เท่าที่ดูนะไอ้ต้มไม่มีแทบทุกสายนะครับ ตอนนี้นะ มันมีสายเยอรมันครบยกเว้นกริว15 ที่มันยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ ซึ่ง เราไม่ได้พูดถึงกิล15 เพราะเรารีวิวกิล15 ไปแล้วอย่าไปลืมด้วยนะครับ อย่าลืมไปดูนะ โอเค เราจะดูกันเลยดีกว่าสำหรับสาย E 50 M นะครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ ซึ่งส่วนใหญ่ผมพูดไปแล้วอ่ะ งั้นผมจะเริ่มที่ Panther เลยละกันนะ ซึ่ง VK 30.01D หรืออะไรพวกนี้ Leo Panzer IVD หรือคันอื่นเนี่ย คุณสามารถไปดูได้ในคลิปเดียวผ่านหนึ่งนะครับ โอเค เราดูกันที่ Panther เลยนะครับ ต่อตรงเลยทีเดียวนะ เสือดาวแห่งเยอรมันนะครับ เจ๋งใช้ได้ ซึ่งมันติดปืนท็อปเป็นที่ 75 มิลลิเมตรนะครับ ส่วน 8.8 เนี่ย มันเป็นปืนเสริมอีกทีหนึ่งจริงๆ มันคือปืนนี้นะ ปืน tier 8นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะไปได้ 2 สายคือ Tiger 2 กับ Panther 2 ซึ่งเราจะไป Panther 2 กัน Panther 2 ก็ ดูจะมีความเป็นเสือดาวมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดคุณดูดีๆเนี่ย มันจะมีความน่าเกรงขามของมันเหมือนเสือดาว ซึ่ง คนคิดชื่อนี่ก็ถือว่าเจ๋งดีว่ะ มันมีความเป็นแบบ มีความเป็นเสือดาวในตัวมันเองนะครับ ติดปืนท็อปที่ 8.8 เหมือนเดิมนะครับ 88 มิลลิเมตรนะถัดมาที่ tier 9 นะครับ E50 ก็จะคล้ายๆกับ Panther แต่มันจะดูแบบ ก็ได้ดูคือหน้าเกรงขามกว่าเดิมอีก <laughs> ไม่รู้อะไรสายนี้มันน่าเกรงขามไปหมดเลยนะครับ ก็ติดปืนท็อปเป็นที่ปืน 10.5 นะ อันนี้ปืน 8.8 อันนี้ไม่เกี่ยว มันปืน 10.5 นะครับ สำหรับคันนี้นะ ถัดมาที่ tier 10 นะครับ ก็เป็น E 50 M นั่นเอง เลือดอยู่ที่ 1,900 คันนี้ก็ถือว่าเลือด ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็เท่ากับ 62A นะครับ ปืน 105 นะครับ ปืน 105 มิลลิเมตร เจาะ 245 360 โอเค วงกด-8 โอเค ความหนาป้อมนะครับ 263 84 84 ตัวถัง 156 83 83 ป้อมถือว่าหนาไม่ธรรมดาเลยนะครับ ป้อมถือว่าขั้นเทพเลยนะครับ 200 กว่าเนี่ย ถึงแบบขั้นเฟี้ยวเลยนะ แล้วก็ ความเร็วนะครับ เดินหน้า 60 ถอยหลัง 20 เฉลี่ย 39 เฉลี่ย 39 แสดงว่าแรงม้าค่อนข้างแรงม้าดีนะครับ แล้วก็ความเร็วเครื่องค่อนข้างเร็วนะ ใช้ได้เลย อัตราการเร่งตัวเร็วอยู่นะ ก็ช่วงล่างก็การหมุน 55.98 องศาต่อวินาทีนะครับ เรามาดูกันที่ยุทธปัจจัยกันนะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีอะดรีนาลีนกับเร่งเครื่อง ซึ่งก็ต้มก็ใส่อะดรีนาลีนนะครับ ตอนมาที่ยุทธภัณฑ์ก็ โพโล13 เร่งเครื่อง 10 เป๊ะ กระสุน 28 14 6 อุปกรณ์ใส่เป็น reload ไว ป้องกันตีนตะขาบ มองศัตรู กระสุนไว เพิ่มเลือด เพิ่มความเร็ว ยิงขณะเคลื่อนที่ได้ดีขึ้น เพิ่มความถึกของตีนตะขาบ แล้วก็เพิ่ม ระยะการใช้งานยุทธปัจจัยนะครับ ซึ่ง คลิปนี้ก็อาจจะคล้ายๆเดิมนะครับ ก็คือ มันจะมี replay ด้วย replay ที่ผมพากย์กับ เล่นสด ซึ่ง ผมจะเก็บ replay ไว้สุดท้าย เนื่องจากว่ามันสนุกมากนะครับ ผมบอกเลยว่าสนุกมากสำหรับคันนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกดเริ่มกันเลยดีกว่านะ ไป let's go โอเค เราอยู่กับตานี้กันนะ ซึ่งตานี้ก็ ดูจากรูปเกมแล้วก็ มี medium คันเดียวเองอะ กลัวจังเลย มีใครมาช่วยสักคนไหมเอ่ย นิ่งกัน2คันนะครับ งั้นผมก็ อยู่ตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ดูเชิง ดูเชิง ไม่รีบดัน เพราะว่าถ้าดันไปจะตาย สปอตก่อนดีกว่านะ TD 57 Heavy ทำไมอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ อยู่ตรงนั้นได้ไงอ่ะ57 Heavy อ่ะแสดงว่า Heavy เยอะเกินต้องไปเกิดใน line medium โอ้ยุงกัดนิ้ว TT 3คันอย่างนั้นเลย งั้นตานี้ผมจะทำการ cover แล้วกันนะครับ <coughs> เราจะป้องกันด้านหลังของเรานะครับ spot ด้วย ว้าว เด้งไป มี121นะ ซึ่งเราอาจจะยากอยู่ ตอนนี้ IS-7 ดันเข้าบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ ไถเข้าไปแล้ว ซึ่งผมไม่สามารถออกไปได้นะครับ เรายิงตายนะ 121 มาละ <coughs> งั้นก็ผมก็จะวิ่งเข้าไปข้างในก่อน ไม่อยู่ที่ TS7 ยิงหรอกนะ เฮ้ยอย่าติด please <coughs> เฮ้ย please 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 dude ดบโอ้ <coughs> ก็ตอนนี้ก็ทีมเรา ยุดเลทปะวะ งงมากเลย คือ HT เรา จบสิ้นแล้วครับตอนนี้ Heavy Tank เราจบสิ้นไป2คัน ซึ่ง เป็นไปไม่ได้ <laughs> เด้งไป เด้งไป <coughs> โอ้ย what the fuck อะไรวะ โอ้ยจะดันยังไงเนี่ย จะเข้าไปก็ไม่ได้ไม่มีคน support เลย57 Heavy ก็อยู่ ถ้า57 Heavy ดันมาทางนี้ผมก็ตายนะครับ ตอนนี้นะ57 Heavy มาแล้ว โอ้ my god ไม่จริง โอ้ my god อย่า โอ้โหลางเจ็บอีก โดนทั้งแม็กเลย ทีมผมไม่ค่อยดีเลยว่ะสำหรับ E 50 M นะ โอ้ย อย่า ใครก็ได้สักคนช่วยที โอ้ ไม่ ต้องทำมุมเล็กๆไว้ก่อนอะโอ้โห ตาย มาอย่างนี้ ยิงได้ยิงได้นะครับ 3,000 damage นะ ถือว่าทีมเราไร้ประโยชน์มากนะครับ ยิงไปทั้งหมด 3,429 damage แล้วมาดูกันว่าทีมเราจะได้มากกว่าเราไหมนะครับ เย่ บอกเลยว่า เหนื่อยเลยนะครับสำหรับ ID เพื่อนนะ ชนะอยู่ตาเดียว <laughs> โอเค เรามาอยู่กับตานี้กันนะ เล่นเนินได้นะครับ คันนี้ผมกด-8เอาเรื่องอยู่นะ Med don't be useless ไม่หรอก ส่วนใหญ่ไม่ค่อยไร้ประโยชน์หรอก คนที่ไร้ประโยชน์คือคนที่พิมพ์นะครับนะ บอกเลย ส่วนใหญ่คนที่พิมพ์อ่ะ นั่นแหละ yeah useless <laughs> รายประโยชน์ ไอ้ นัดหนึ่งขอนัดหนึ่ง อัพพาลา เม็ด don't be useless แต่ HT โอ๊ย ใครยิงวะ นี่ไง โอ้ยโดนไป1,200เลยเหรอ 62A 50B 50B เมื่อกี้ 50B พิมพ์ว่า don't useless นะ แต่ตัวเองมาตรงเนี้ย ถามจริง เราเชื่อมั่นใจ เรามั่นใจนายได้ไหมว่านายจะสามารถเอาชนะ 62A ได้ด้วย 3 นัด ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ นายก็ต้องให้เราช่วยอยู่ดี แล้วนายก็ยิงไม่โดน ไม่เป็นไร นายยิงไป2นัดนะทำดีมาก เราเข้าเอง จัดไปวัยรุ่น เปี้ยเข้าไป ยิงเข้าได้ยังไงวะ อันแน่ ขอซ่อมหน่อยนะ ซ่อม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  ยิงเข้าด้วย มาสิ ไปไหนอะ 50B อะมาดิ เออ ดันไม่กินถึงที่แล้วเนี่ย ขอแล้วกันนะ ก็ถือว่าเป็น ถ้าต้องมาดูคลิปนี้ก็นะ ถือว่า โอ๊ย โอ้ ถือว่าเอาคิวมาแลกกับ win rate ลดลงหน่อยแล้วกันนะ หยวนหยวน <laughs> ขอหยวนหยวนอย่างนี้แล้วกันนะ ไม่รู้ดูเปล่า ไม่รู้ ดูก็ดู ไม่ดูก็ คือคนที่ดูก็รู้นะครับ คนที่ไม่ดูก็ไม่รู้ <laughs> โอเค เราไปเล่นเนินกันเหมือนเดิมดีกว่านะ ส่วน JG 100ก็ช่างมันนะครับ เพราะว่าเลื่อนเหลือแค่นี้ ให้ใครแทงเอ่ย ไม่มีทาง ผมไม่แทงแน่ๆนะครับ K91 ยังไม่แทงเลยอ่ะ เลือดเหลือเต็มเลยเห็นไหม Don't be useless อ่ะ ไม่ต้องบอกเม็ดหรอก บอกทีมตัวเองเถอะ ไม่ต้องเฉพาะเจาะจง เรียบร้อย แตก โอ้ my god K91 ไปช่วย 50B ดีกว่า แล้วก็วิ่งไปตายนะครับ แค่นั้นดีกว่า มันจะได้ไม่ต้องด่าเรานะครับ ด่าเราแล้วมันน่ารำคาญนะพวกนี้ ขี้เกียจนะ มันน่ารำคาญเป็นพิเศษเลย HT Camper เนี่ยมันน่ารำคาญมาก What the fuck is that? What the F is that? What the F is that, bro?
Yeah เหลือ260ไป เป๊กไปหรือเป๊ก อ้าว อยู่นู่น <laughs> อยู่นู่นแล้วก็K91ก็แตกไปนะครับ แคน IG ด้วยเอาแคนเดียวกันเหรอเนี่ยแคนกับ 50B นะเอาเลย 50B เราให้นายเลยเพราะว่าเราจะได้เท่าๆกันไงเอาเลยเพื่อน สวยเพื่อน ค่อยจบพอดีหน่อยนะครับยิงไป 1,000 damage น้อยกว่าหลายๆตาเลย 50B ก็เยอะอยู่นะแล้วก็ไม่กดไลค์ให้นะครับไม่ใช่ดีผมนะ เข้าใจตรงกัน โอเคนะครับอันนี้เราอยู่กับ replay นะตาสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้จะดู replay กันนะ ข้าม โอเคข้ามมาตรงนี้นะครับก็ตานี้เป็นตาที่เรามี medium 2คันแล้วก็มี ฝั่งเรามี medium 2คันฝั่งศัตรูมี medium 1แล้วก็ light tank นะครับซึ่ง medium ของมันคือ T62A light tank คือ T100LT นะครับ อย่างแรกเลยมาเลยเราต้อง คือไหนๆก็ไหนๆว่าคือเราเดินขึ้นมาในเนินเราเนินแรกไม่เจอศัตรูเราสามารถเดินมาเนิน2ได้นะถ้าเรามีเพื่อน cover นะครับ ซึ่งโปเกโต้65บอกว่าสั่ง attack ครับ แต่เขาไม่ move นะ ถ้าเกิดดูใน minimap นี่คือเขาสั่ง attack เขาไม่ move นะซึ่งผมก็เอาเลยแล้วกันนะ รถเราถือว่าค่อนข้างที่จะ strong นะครับแล้วกริล15อย่าขึ้นไปข้างบน ก็ยิงฟรีสิครับแล้วแถมว่าเขาก็โดนสแปมจาก TD แล้วด้วยนะใกล้ตายเห็นไหมก็เลยเก็บไปก่อน easy damage ครับ easy kill ด้วยนะเก็บไปอย่างสบายๆนะครับแล้วตอนนี้เราก็จะมาเล่น peek เล่นเนินต่ำนะครับ ดูนะ 62A กด เร่งเครื่องซึ่งแบบฮะ 62A เร่งเครื่องนะครับมันเร็วอยู่แล้วนะไม่จำเป็นนะครับแล้วเขาก็ยิงเราไม่เข้าด้วย เรียบร้อยกินฟรีไป1ตัวนะครับ แล้วก็ตอนแรกจะหลวงบ้านแล้วแต่เห็น183รอก่อนแต่หารู้ไหม405อยู่นี่ครับ แล้วก็เรียบร้อยโปเกโต <coughs> เรียบร้อยโปเกโตก็กลับลงรถไปนะครับ แต่ตอนนี้ถือว่าทีมค่อนข้างที่จะดีนะครับเขากำจัด TD ไป1คันกำจัด HT ไป1คันนะครับซึ่งคันนั้นก็คือ60 TP นะกำจัดตัวเดือดไป แล้วก็ผมอยู่ตรงนี้ผมปลอดภัยมากนะครับเนื่องจาก 405 หลบอยู่หลังหินแล้วก็มันการที่มันจะโผล่มันก็ใช้เวลาเยอะนะครับ <coughs> แล้วก็เลยยิง E100 แบบเพลินๆนะซึ่งปืนก็เอาเรื่องอะ damage แรงนะครับ300 400แล้วก็ความแม่นนี่ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะ ตอนนี้405ก็เล็งเรา ยิง blind ไป ยิง blind ไปเรื่อยๆโดนนะครับเมื่อกี้ยิง blind ไปโดนนะแล้วก็ยิงนัดหนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็ยังยิงฟรีอยู่แต่คือดันทุลังไง เนี่ยโดนมานัดหนึ่งจริงๆอะควรจะถอยแล้วก็ reload ได้เสร็จแล้วค่อยมายิงก็ได้นะแต่ดันทุลังก็เลยรับไปนัดหนึ่งนะครับแล้วก็183 free shot กดยิงแล้วก็อะดรีนาลีนยิงต่อนะครับ ยิงฟรีๆไป แล้วเขาก็ถอยอีก เราก็ยิงฟรีไปอีกนัดหนึ่ง แล้วก็เรียบร้อยแห้งไป ซึ่งมันเหลืออยู่คันเดียวนะครับ ก็คือ TLT แต่ด้านมา spot ในบ้านตัวเอง ซึ่ง TLT ไม่สนใจอะไรเลยนะครับ FK อยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วผมก็คลิกขวายิงไปนะครับ คลิกขวากดคลิกซ้ายไป แล้วก็ยิงเข้านัดที่2นะ แล้วก็มาอีกทีคือเขาก็ขยับ <coughs> แล้วก็ชนไป1นัด 915 damage แล้วก็ ชิวๆเลยนะครับ กินฟรีไปเลยนะ ถือว่าคันนี้ถือว่ากินฟรีไป900 damage เลยนะ ก็ damage ที่ทำได้ก็ เยอะ 5,713 damage ซึ่งผมบอกเลยว่าการทำขึ้น 5,000 damage กับ 6,000 damage สำหรับผมเนี่ยสำหรับผมนะค่อนข้างที่จะยาก นะครับ เพราะว่าส่วน <laughs> ตัวแค่ 4,000 damage เนี่ยก็คือก็เหนื่อยแล้วอะก็ไม่ไหวแล้ว อันนี้ยิงได้ 5,000 ยิงแบบชิวๆเลยนะ ซึ่งแบบโว้วเจ๋งว่ะ นะครับยิงไป 5,000 จากทั้งหมดเลยนะครับ ก็สำหรับ E 50 M คลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีนะครับหลังจากที่เล่นมาไม่กี่ตาเองนะครับ ก็พยายามเล่นให้แบบเหมือน MT ทั่วไปนะครับ เล่นเหมือน MT ทั่วไปเลยแต่สำหรับ E 50 M นะครับที่ผมยืมเพื่อนมาก็พอไว้เท่านี้นะครับ ซึ่งผมก็ขอตัวไปพักก่อนนะครับ ก็สำหรับคันถัดไปก็คงจะยืม ID เพื่อนในการอัดเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าผมว่างมาอัดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าอัดเยอะพอสมควรแล้ว โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ